เป็นปริศนาค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยคืออยู่ดีๆก็ถูกใครไม่รู้ยิงเข้าใส่ค่ะเสียชีวิตในสวนยางพาราก็เลยพาร่างของลูกเนี่ยมานอนไว้บริเวณแคร่หน้าบ้านนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเนี่ยพอไปถึงที่เกิดเหตุคนเป็นพ่อยังพูดอยู่เลยนะคะโอ้ยไม่รู้ว่าใครมายิงลูกอะค่ะดูคลิปภาพเหตุการณ์ค่ะ
อืม
โทรหาอะหยังหาตำรวจก็บ่มีหาอะหยังก็ไปก็บ่มีตั้งแต่ที่แรกนะ
คือบ่โทรหาผมหันอยู่หมอน่ะก็เลยบอกว่าเอ้าทึกหญิงไม่ได้วะ
ก็บ่ฮู้จักเนาะ
ก็งงเออก็งงว่าทึกหญิง
เฮาฮู้จักหยังอ่ะ
ผู้ใดผู้ใดทึกหญิงทึกหญิงเอ้าเขาก็บอกว่าเอฟทึกหญิงก็ไปแล้วผู้ใดบอก
เจ้าโฮเจ้าโฮมันอยู่นั้นมันตายแล้วบ่
บ่แต่เขาก็เอามานี่เนี่ยนะเอามาเนี่ยมานอนเนี่ยนะวะ
มานอนนี้ มานอนนี่แล้วมันก็สิ้นลมเลยมันบ่
อืม
สิ้นลมหายใจเลยมันบ่
อืม
นี่คือทางด้านของคุณพ่ออนุวัฒน์นะคะอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะก็ยังอยู่ในอาการตื่นตกใจนะคะส่วนคนเป็นแม่ก็ยังทำใจไม่ได้ชื่อว่าคุณไพรรัตน์อายุห้าสิบสามปีส่วนทางด้านผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่านายเอกชัยวัยสามสิบห้าปีเท่านั้นแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เชียงคานไปถึงรู้สึกว่ามันมีพิรุธแปลกๆบางอย่างก็เลยต้องพาตัวทางด้านทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ต้องเป็นการแยกสอบกันด้วยนะคะสอบอยู่หลายชั่วโมงไปไปมามาคุณผู้ชมความจริงมันปรากฏเพราะว่าจากการสอบสวนทางด้านของคุณพ่อผู้เสียชีวิตคือนายอนุวัฒน์นะคะยอมรับสารภาพว่าเขาอ่ะเป็นคนลงมือก่อเหตุลูกชายจริงๆถามว่าเพราะอะไรอะพ่อพ่อบอกลูกชายอะเสพยาแล้วก็เกิดอาการหลอนชอบทำร้ายตบตีพ่อแม่เป็นประจำเลยแล้วในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเข้ามาขอเงินพ่อห้าสิบบาทพ่อให้ไปแล้วนะตอนเช้าตกบ่ายมาขออีกห้าสิบบาทบอกจะไปซื้อยาโอ้ยคนเป็นพ่อเป็นแม่รู้แบบนี้ใครจะไปให้ล่ะคะปรากฏว่าพอไม่ให้ลูกชายไม่พอใจตกเย็นมาลูกเนี่ยขึ้นมาบนบ้านพร้อมกับถือมีดพระจะมาทำร้ายคุณพ่อแล้วใช้เท้าเนี่ยเหยียบไปที่ขาคุณพ่อซึ่งคุณพ่อป่วยเป็นข้อเข่าเสื่อมอยู่อะค่ะ
อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ
คุณพ่อคือหมดหนทางแล้วจริงๆน่าจะสุดๆแล้วก็เลยคว้าปืนลูกกรดที่วางอยู่ที่บ้านนะคะขู่ลูกชายไปแต่ลูกชายไม่ยอมหยุดจะเอามีดมาฟันคุณพ่อก็เลยต้องยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
อืม
แล้ว
ผมนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
ผมกำลังจะนั่งอยู่
ครับ
นั่งนั่งนะ
อ่าพอนั่งเสร็จคือเขายังไงต่อลูกชาย
เนี่ยมันก็เอาผ้าขึ้นมาก็มายับ
อ่า มา
ยับให้ผมมูบลง
เหยียบขาพ่อเนี่ยนะ
ครับมันจะฝัน
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
มันจะฝันแล้วผมก็เรียกว่าเอาปืนก็ผมก็เรียกว่าคว้าเอาปืนมา
อ่า อ๋อ
เอาปืนยู่มันไว้นะ
อ่า
ยู่ไว้มันบ่ยุด
อ่าครับ
คือว่ามัน ดิ้นหลาย
พ่อก็เลยยิงสวนออกไปเลย
ออกไปเลยปืนมันออกไปทางใดก็บ่ฮู้แล้วว่าจะถูก
ลูกชายติดยาไหม
คือคุณพ่อก็อาจจะสุดๆแล้วจริงๆอะค่ะแต่ว่าแน่นอนว่าเสียใจแน่นอนนะคะเพราะว่าก็รักลูกชายเหมือนกันแต่ว่าลูกชายมาทำแบบนี้ส่วนทางด้านของครอบครัววันนี้เดินทางไปรับร่างของนายเอกชัยที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยแล้วก็จะนำร่างมาเพื่อทำพิธีทางศาสนาแต่ทางด้านของคนเป็นแม่เนี่ยคือใจแทบขาดอะค่ะ
อืม
มีช่วงจังหวะที่คุณแม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจอะค่ะ
คือในป่าลึกมากแล้วมันเกิดเหตุจุดเดียวก็คือตัวหลักๆเนี่ยสภาพแม่ พ่อกับแม่เหมือนกัน ไม่ให้เสร็จปุ๊บก็เหมือนอาละวาดอาละวาดก็ มาแล้วก็เหมือนจังหวะนั้นก็ลั่นโดนหน้าอก พอพอโดนหน้าอกปุ๊บ อ่า
เหตุเกิดเพราะยาเสพติดแท้ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยค่ะ
ค่ะ อืม